แห้วกองหน้าเชลซีอดคว้าโอซิมเฮน สิงห์รวบซานโชสเตอร์ลิงย้ายซบปืน โบรยาไปเอฟเวอร์ตัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมข่าวเพียบเลยเอาก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันนะครับผมแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันนะฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากทุกช่องทางของ Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมใครยังไม่ไปกด Follow นะฝากกด Follow ให้กันด้วยแล้วก็ตอนนี้ใน Podcast นะครับผมมีแล้วนะใน Spotify นะครับผมก็สามารถไปกดฟังกันได้นะครับผมฝากกด Follow กันด้วยนะทุกคนนะอ้าวมา ไปเริ่มเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะโอ้โห มันต้องเริ่มจากอะไรอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องเริ่มจากคนเนี้ย ปีเตอร์โอซิมเฮนอยู่แล้วถูกป่ะ ลุ้นกันมาตั้งนานโอ้โหลุ้นกันมาจนเอาจริงๆเนี่ยมีข่าวตั้งแต่แบบตลาดเปิดจนถึงตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็ เนี่ยจนเวลาตี 5บ้านเราที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสุดท้ายปิดดีลกันไม่ได้นะโอ้โหแล้ว มันเป็นมหากาพย์เรื่องนึงเลยเหมือนกันอ่ะแล้วก็มี เนี่ยระหว่างทางนะมีรายงานจากโรมาโน่ดาเมนเชสกาสปอร์ตนะครับผมเดวิดออนสตีนะฟาบิสฮอกกินนะครับผมซาชาทาโวเรียรี่นะครับผมโอ้โหเล่าให้เป็นไทม์ไลน์เลยกันนะอ่ะ เขาบอกว่าโรมาโน่นะบอกว่าตัวแทนของเชลซีนะครับผมอยู่ที่นาโปลีนะซึ่งพยายามจะหาทางดีลกับปีเตอร์โอซิมเฮมให้ได้นะครับผมในส่วนของอัลอาลีเนี่ยยังมีแผนที่เซ็นสัญญาแค่กองหน้าแค่คนเดียวนะต้องเลือกกันระหว่างจะเป็นโอซิมเฮมหรืออีวานโทนี่ที่ตรวจร่างกายที่ลอนดอนไปแล้วนะ ดาเมนเชตของ Sky Sport นะครับผมบอกว่ามีความรู้สึกนะครับผมจากคนของเชลซีนะว่าการทำเรื่องเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยยังมีความเป็นไปได้ท่ามกลางถึงว่าจะตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆกับอัลอาลีได้แล้วนะ เดวิดออนสตีนของ Athletic UK เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังรอไฟเขียวจากวิกเตอร์โอซิมเฮมนะถึงเรื่องการย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์นะก่อนที่การเจรจากับนาโปลีเนี่ยถึงเรื่องการเซ็นสัญญากับเขานะก่อนที่จะมีการปิดตลาดลงนะครับผมและโอซิมเฮมเนี่ยอยากจะย้ายมาที่เชลซีนะและสโมสรเนี่ยหวังว่าเขาเนี่ยจะยอมรับข้อเสนอในเพดานค่าเหนื่อยของเชลซีนะครับผมซึ่งเปแอสเชไม่ได้สนใจและอัลอาลีเนี่ยตอนนี้โฟกัสไปที่ตัวอีวานโทนี่แล้วนะ ฟาบิสฮอกกินนะครับผมของ RMC Sport นะบอกว่าถ้าเชลซีเนี่ยไม่เพิ่มข้อเสนอใหม่นะครับผมและอัลอาลีเนี่ยเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะแล้วก็อาจจะอยู่ที่นาโปลีต่อไปซึ่งการเจรจาระหว่าง2สโมสรเนี่ยกำลังดำเนินต่อไปด้วยเหมือนกัน ฟาบิสฮอกกินนะครับผมยังบอกอีกนะว่าข้อเสนอล่าสุดที่เชลซีเนี่ยยื่นให้วิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยอยู่ที่ 155,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งนักเตะเนี่ยปฏิเสธเลยนะแล้วตัวแทนของเชลซีเนี่ยอยู่ที่นาโปลีนะและพยายามจะโน้มน้าวโอซิมเฮมนะในกรณีที่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องอยู่ที่อิตาลีต่อไป ซาชา ทาโบเรลี่นะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันจบแล้วนะวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยจะไม่ที่ไปที่เชลซีนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยอยู่ที่นาโปลีต่อไปด้วยนะแล้วก็นำเป็นรายงานอีกนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงอยู่ในการแข่งขันนะเพื่อเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมส่วนอัลอาลีเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญาแล้วนะครับผมก็คือจะเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่ไปแล้วนะและ โรมาโน่เนี่ยก็มาเลยนะครับผมบอกว่าดีลทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วนะเขาบอกว่าดีลของวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยจบลงแล้วนะตกลงไม่ได้กับเชลซีนะและตอนนี้ตัวแทนของเชลซีเนี่ยออกจากเนเปิลแล้วออกจากนาโปลีแล้วนะเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ซาอุนะครับผมในอีก3วันข้างหน้าเนี่ยโอซิมเฮมจะอยู่ที่นาโปลีต่อไปและเขาเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ด้วยนะคะความสัมพันธ์ของตอนนี้กับเขากับนาโปลีเนี่ยได้แตกหักไปแล้วเรียบร้อยด้วยเหมือนกันนะ ก็คือง่ายๆแหละผมว่าค่าเหนื่อยไม่ลงตัวพอค่าเหนื่อยไม่ลงตัวก็เลยไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการไม่ได้เข้าไปซื้อกับวิกเตอร์โอซิมเฮมอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องรอดูแหละว่าฝั่งของอัลอาลีเนี่ยยังอยากได้อยู่หรือเปล่าถ้าไม่อยากได้จริงๆแล้วคือสุดท้ายมึงกวนตีนกูเท่านั้นเองที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยโอซิมเฮมจะได้อยู่ต่อไปแบบได้อยู่นาโปลีต่อหรือว่าจะได้ย้ายไปที่ซาอุนะซึ่งถ้า ต่อให้เป็นย้ายไปซาอุผมเคยพูดไปแล้วนะ ว่าในซัมเมอร์หน้าอาจจะมีลุ้นได้อีกนะแล้วถ้าสมมุติอยู่นาโปลีต่อใครจะไปรู้มกราเราอาจจะกลับไปหาโอซิมเฮนอีกทีหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเอาเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันนะแต่แน่นอนวืดไปแล้วนะครับผมสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมก็อยู่ดีๆก็มาได้เป็นปีกซะอย่างนั้น <laughs> เจดอนซานโชนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะแล้วก็เดวิดออนสตีนนะครับผมมีการบอกว่า เริ่มเลยนะโหตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยบอกว่าซานโชเนี่ยให้ไฟเขียวนะครับผมที่ย้ายไปที่เชลซีนะซึ่งเขาเนี่ยอยากจะร่วมโปรเจกต์ของสโมสรนะและการเจรจาเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างเชลซีและก็แมนยูแล้วยังดำเนินต่อไปในการหาข้อตกลงนะครับผมส่วนยูเว่เนี่ยหยุดดีลของซานโชไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูนะสำหรับเจดอนซานโชแล้วนะแล้วก็เข้าใจว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นออปชั่นยืมตัวนะครับผมคล้ายๆกันกับที่ยูเว่เนี่ยยื่นให้นะแต่แพ็กเกจโดยรวมดีกว่าและซานโชเนี่ยอยากจะย้ายไปที่เชลซีนะดังนั้นตอนนี้อยู่ที่แมนยูแล้ว โรมาโน่ยังบอกต่ออีกนะว่าการเจรจาระหว่าง2สโมสรยังดำเนินต่อไปหลังจากที่ดีลเนี่ยถูกยื่นไปไม่นานนะทั้ง2สโมสรกำลังตรวจสอบถึงความเป็นไปได้ต่างๆอยู่นะครับผมแล้วก็รายงานจากเดวิดออนสตีนอันนี้ฟังขึ้นเลยบอกว่า คาดว่าเชลซีเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกับแมนยูในการเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชก่อนตลาดจะปิดตัวลงนะครับผมแล้วก็ซานโชเนี่ยอยากจะย้ายไปที่เชลซีนะซึ่งยังไม่มีข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะแต่สถานการณ์มีความคืบหน้าและการเจรจาระหว่างเชลซีและก็แมนยูสำหรับซานโชเนี่ยยังดำเนินต่อไปนะอาจจะเป็นแบบพวกออปชั่นซื้อขาดด้วยก็ได้เหมือนกันในซัมเมอร์หน้าเนี่ยต้องรอดูกันนะครับผมและกำลังเจรจาถึงเรื่องตัวเลขของออปชั่นในการซื้อขาดอยู่นะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอ 2 แบบให้กับซานโชนะครับผมนั่นก็คือยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดกับยืมตัวแบบพ่วงบังคับซื้อขาดนะครับผมแน่นอนเงื่อนไขในแตกต่างกันและเชลซีเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซานโชได้แล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับแมนยูแล้วนะ แล้วก็โรมาโน่เนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยยืนยันเลยนะครับผมว่าต้องการบรรลุข้อตกลงที่เงื่อนไขเป็นการซื้อขาดนะแล้วก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยเพื่อทำให้ไฟเขียวในดีลของซานโชและระหว่างซานโชกับเชลซีนะครับผมตกลงกันได้แล้วระหว่างเชลซีกับแมนยูเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะ แล้วก็มาเลยจากโรมาโน่นะครับผมบุ้ม here we go นะซานโชไปเชลซี here we go นะจะเป็นการยืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดนะซานโชเนี่ยได้ตอบตกลงเชลซีแล้วนะครับผมตอนนี้ทุกฝ่ายตกลงกันได้หมดแล้วแมนยูเนี่ยได้ตอบรับข้อเสนอและตอนนี้ซานโชเตรียมที่จะเซ็นสัญญาแล้วนะ เดวิดออนตีนของ Athletic UK เนี่ยบอกว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงที่เซ็นสัญญากับซานโชจากแมนยูแล้วนะครับผมและซานโชเนี่ยจะไปแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดให้กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์หน้านะแล้วคาดว่าซานโชเนี่ยจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับเชลซีด้วยนะครับผม ไมค์คีแกนของ Daily Mail เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตกลงกันได้แล้วนะค่าตัวในอนาคตที่จะซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านนะครับผมแล้วก็โรมาโน่ก็ยืนยันนะว่า 25 ล้านแต่มีแซมมี่บ็อกเบลของ Daily Mail เนี่ยบอกว่าออปชั่นบังคับซื้อขาดเนี่ยจะอยู่ที่ 23 ล้านปอนด์นะครับผมและสุดท้ายก็เอารวบกันมาหมดเลยจากเดวิดออนสตีนนะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เซ็นสัญญากับซานโชของแมนยูแล้วเรียบร้อยนะและพวกออปชั่นบังคับซื้อขาดอันนี้ให้กลางๆเลย 20-25 ล้านมึงเถียงกันนะกูให้กลางๆไปเลยนะครับผมโดยขึ้นอยู่กับผลงานและเตรียมที่จะให้เขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายด้วยนะแล้วก็โรมาโน่เนี่ยยืนยันนะว่าตอนนี้เจดอนซานโชเป็นนักเตะคนใหม่ของเชลซีแล้วด้วยนะครับผมก็แปลกดีเหมือนกันอะอยู่ดีๆก็อยากได้หน้ามาได้กองมาได้แบบมาได้ปีกซะอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะแล้วถ้าลงมาเนี่ยจะโชว์ผลงานได้ดีเลยหรือเปล่านะสำหรับเจดอนซานโชอ่ะรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะตอนแรกที่ดูเหมือนจะไม่ได้ว่าเอาไปอยู่ดีๆไปอาร์เซนอลซะอย่างนั้นนะครับผมมีรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับผมแล้วก็ฟาบิโซโรมาโน่นะมีการบอกว่าดีลของอาร์เซนอลนะครับผมอยู่ดีๆก็สนใจจะมายืมตัวลาฮิมสเตอร์ลิงก่อนจะปิดตลาดนะสเตอร์ลิงเนี่ยไม่ได้อยู่แผนการทำทีมในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะและตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยกำลังดำเนินการเพื่อจะเจรจาในการยืมตัวนะโรมาโน่เนี่ยบอกว่าสเตอร์ลิงและอาร์เซนอลเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วในกรณีที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจที่จะปิดดีลสเตอร์ลิงเนี่ยต้องการย้ายทีมนะครับผมการเจรจาระหว่าง2สโมสรยังดำเนินต่อไปนะแล้วก็โรมาโน่เนี่ยบอกว่าดีลของสเตอร์ลิงนะครับผมไปอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะแซมมี่ม็อกเบลของเดลี่เบลบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ยได้ตกลงกับเชลซีเรื่องยืมตัวสเตอร์ลิงแล้วนะซึ่งไม่มีออปชั่นบังคับซื้อขาดเหลือรายละเอียดยิบยิบย่อยๆที่ต้องจัดการนะครับผมแล้วก็โรมาโน่เนี่ยก็มาเลยนะบอกว่าสเตอร์ลิงย้ายไปอาร์เซนอล here we go นะซึ่งการตกลงแบบยืมตัวและเชลซีเนี่ยพร้อมจะอย่างที่บอกนะตอบรับเงื่อนไขขั้นสุดท้ายนะและเชลซีเนี่ยต้องการจะปล่อยสเตอร์ลิงออกจากทีมไปนะครับผมแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยได้มีการพูดคุยกับมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะและตกลงกันได้แล้วเอกสารทุกอย่างโอเคแล้วนะ สเตอร์ลิงเนี่ยเป็นนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลแล้วนะเซ็นสัญญาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็มีการเปิดตัวแบบ official กันแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของสเตอร์ลิงนิดหน่อยนะสเตอร์ลิงเนี่ยบอกว่าคุณจะได้เห็นผมในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะอันนี้เนี่ยรูปเนี้ยไม่ใช่ตัดต่อนะรูปนี้ของจริงชิบหายอยู่นี้มึงตัดต่อกันเนียนเหลือเกินแยกไม่ออกอันไหนของดีเอ้ยอันไหนของปลอมอันไหนของจริงนะครับผมก็เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะก็ไม่รู้ว่าจะลงเล่นทันใน week นี้เลยหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะไม่ทันนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสเตอร์ลิงเนี่ยจะมีชื่อเป็นตัวสำรองของอาร์เซนอลในอาทิตย์นี้หรือเปล่ารอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับผมแอติยูเคแล้วก็ฟาบิโซโรมาโนนะบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบอกว่า โบย่ากับอิปสวิชเนี่ยแบบกลับมาคุยกันอีกรอบนึงแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับผมแล้วก็เดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่า เอเวอร์ตันเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอในช่วงท้ายเพื่อเซ็นสัญญากับอาร์มันโดโบยานะครับผมซึ่งจะเป็นออปชั่นยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดอีก30ล้านปอนด์นะและเอเวอร์ตันเนี่ยชื่นชอบโบย่ามานานแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องพยายามจะปิดดีลให้ได้เร็วที่สุดด้วยนะคาดว่าโบย่าเนี่ยจะพักจนถึงเดือนตุลานะแล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งหลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บแล้วนะ ดีลของโบย่าไปยืมตัวที่เอเวอร์ตันเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะรายงานจากโรมาโนเอกสารทั้งหมดได้รับการอนุมัติแล้วและเป็นพ่วงออปชั่นซื้อขาดอีก30ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ official นะครับผมโบย่าเนี่ยไปยืมตัวที่เอเวอร์ตันและเป็นพ่วงออปชั่นซื้อขาดแล้วด้วยนะก็ หลังจากที่ยืดเยื้อมานานนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าโบย่าเนี่ยอยู่ในสีเสื้อของเอเวอร์ตันเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงด้วยนะก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะครับผมก็ตอนที่ ไม่แน่ใจนะแบบเป็นพวกออปชั่นซื้อขาดเนี่ยถ้าสมมติว่าซื้อขาดไม่ได้แล้วกลับมา <laughs> จะเป็นยังไงอ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมดีลมันจะคล้ายๆกับเนี่ยแหละ ฝั่งของลุยส์ฮอลอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะอาบันโดโบยานะครับ โอเคส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกไปยืมตัวแล้วนะอันนี้ก็ official แล้วเหมือนกันนะครับผมยอเย่เปโตวิชนะออกไปยืมตัวที่ซาลซ์บวกแล้วครับหนุ่ม1ซีซั่นนะเป็น season long loan เขาบอกแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะและกลับมาเนี่ยจะอยู่ในแผนการทำทีมของมาเลสกาต่อไปด้วยหรือเปล่านะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมสำหรับยอเย่เปโตวิชนะ โอเคเอาไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผลสุดท้ายก็ได้ย้ายจนได้นะสำหรับเทรเวอร์ชาโลบานะครับผมอันนี้รายงานจากเบนเจคอบนะครับผมแล้วก็เดวิดออนสตีนนะแล้วก็เจคอบสไตเบิร์กแล้วก็โรมาโนด้วยนะครับผมเบนเจคอบเนี่ยบอกว่ามีหลายสโมสรเลยที่ต้องการจะดึงเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยไปร่วมทีมนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีวูฟนะครับผมที่ดูสถานการณ์อยู่นะแล้วก็มีนิวคาสเซิลแล้วก็คริสตัลพาเลซด้วยเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรบอกนะว่าเขาจะย้ายไปที่ทีมไหนนะครับผมต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายนะและเดวิดออนสตีนเนี่ยก็มาเลยนะบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับเชลซีที่เซ็นสัญญากับชาโลบาแบบยืมตัวนะครับผมและชาโลบาเนี่ยจะไปตรวจร่างกายก่อนจะย้ายไปที่คริสตัลพาเลซนะซึ่งเป็นแบบยืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดหรือบังคับซื้อขาดนะคริสตัลพาเลซเนี่ยจะจ่ายค่ายืมตัวให้กับเชลซีด้วย เจคอบไซเบิร์กเนี่ยบอกว่าดีลของชาโลบาเนี่ยไปยืมตัวคริสตัลพาเลซเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โรมาโน่เนี่ยก็มาเลยรูป retouch นะบอกว่าเทเวอร์ชาโลบาไปที่คริสตัลพาเลซเนี่ยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับผมเราก็จัดการได้ทันเวลาด้วยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ลงเลยหรือเปล่านะโอ้โหคงเซียนจะลงแบบ official มานานจะลงแบบเป็นทางการมานานแล้วนะสำหรับเทรเวอร์ชาโลบาแต่ถ้าไม่ทันเนี่ยก็อาจจะไปหลัง FIFA Day เลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงไปได้ที่ไปเล่นที่คริสตัลพาเลซนะครับผมก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะเทรเวอร์ชาโลบานะครับผมอ่ะและนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้โชว์ความเห็นอะไรมากนะเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้ามีวันนี้คืนนี้มีเวลาเดี๋ยวไปว่ากันเรื่องของดีลในตลาดซื้อขายแล้วกันนะครับผมคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย